อ่า
เงินแม่เงินแม่
เพื่อนแม่ <laughs> เพื่อนเจ้าบ่ได้สิมี
อ๋อบ่มีก็ได้ข้อยอยู่ไสก็ได้
อยู่ไสก็ได้เนาะขอที่มีความสุขเนาะ
อยู่หม้องที่มีความสุข
โอเค
ไปอัด เอ็ม วี เพลงใหม่เนาะเพลียแห้งมากลอยเลย
อ่ะอ่า ส่องบ่จ้องเด้มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิเปิดช่องใหม่ว่าซั่น
แม่นแม่นเนาะก็กำลังสิเปิดช่องใหม่ครับฝาก
โอ้นกจิบจูเฮาบินกันนะเนาะ
จิบจู่
คักๆๆๆแซวได้ใจเลย
เอามันก็แซวอะไรใจนี่เนาะโอ้ยจะของใหม่เฮ้ยนี่นี่เขียวตายเลย
เออครับอันนี้หลายคนถามมาว่าอันนั้นเนาะ เพิ่นข้องใจนะว่ามันเป็นโตอิหยังมันแนวใดเนาะโตตะโนดเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่มันก็มันก็ บ่เป็นโตดอกพี่น้องเป็นซี้นควายซี้นงัวเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าเอามาเฮ็ดมาหมักหั้นนะหมักผสมกับเครื่องปรุงหั้นนะพี่น้อง
อาตะปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
อ่าสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องปองป้ายเนาะหลังจากที่ว่าพวกเราไปถ่าย เอ็ม วี แม่งมาแล้วแล้วก็ มาเฮือนอันนั้นสตู Chakde เค ซี เนาะพี่น้องเนาะพากันมา อ่าสร้างสรรค์กิจกรรมนั่นนี่หรือว่า เรื่องเฮ็ดร่วมกันเรื่องพวกเรื่องเพลงเนาะแล้วป้าตุ้ยก็เลยว่ามีโอกาสตะโนดที่ว่าเอามาแต่ละปื้นเนาะก็เลยมาเฮ็ดกินอยู่ นี่ให้ทีมงานกินเนาะหมู่บ้านนี่เป็นทีมงานของอ่าทีมงานนั่นกินไปแล้วเนาะยังทีมงานอ่า Chakde เค ซี ยังบ่ได้กินเนาะป้าตุ้ยก็เลยว่า เอาอ่าถือมาอีกเพื่อกันเนาะเพื่อมาเฮ็ดให้กันกินตอนนี้กำลังค้างหม้อพี่น้อง หม้อกำลังฟด นี่ เออฟดดงๆฟดดงๆได้นี่เด้
เออเยอะ
โอ้ นะ
นะว้า จังน้อยเนาะ
แม่น
บ่ทันเอาลงเลยเนาะ
แม่นที่นี่ตอนนี้ได้ที่แล้วเนาะ ได้ที่ตะโนดฟดเอิ้นน้ำฟดแล้วเอาตะโนดลง นี่นะมาตะโนดเฮาพี่น้อง
เครื่องปรุงเขามีหยังแหน่
มันก็ ขึ้นกับเฮาแบบ ตัวนี้มันเขาเขาเขาแบบเขาปรุงแต่งมาแล้วนะ เขาแบบเอือบมาดีแล้วนะเขามีแต่เพียงแต่เขามาเสริมแบบว่า มักนัวมัก จ้างส่ำใดหรือว่าปลุกส่ำใดเฮาก็ใส่เติมหั้นนะนี่ตะโนดเนาะ เฮาก็สิเอาลงเลยพี่น้อง แล้วเฮาเฮาสิใส่เครื่องปรุงแล้วเฮาสิให้เบิ่งเด้อขั้นตอนการเฮ็ดเนาะ ลงเลยเนาะพี่น้องถ้ามันเอาลงไว้ซ้ำมันเปื่อยนะพี่น้องซ้ำมันอ่าเปื่อยแล้วเฮาก็เอามาซอยซอยแล้วก็เอาลงแล้วก็ปรุง ปรุงแล้วก็ถือว่ากินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็สิรอท่าเด้อพี่น้องให้มันเปื่อยก่อนเนาะ นั่นแหละพี่น้องมีแต่อันนั้นเฮ็ดให้มันเปื่อยทาแล้วก็ทาทีมงานมาเนาะทาไอ้น้องมาครบเบิดแล้วก็ได้ที่เลยฮอดเวลาแล้วเราก็สิเอา อ่าเสิร์ฟให้ไอ้น้องกินเนาะแล้วเราก็สิพากันอัดเพลงแหน่ลมกันแหน่แล้วก็ตัดต่อวิดีโอ ลิปซิงค์เข้ามาแหน่เนาะไปถ่ายมาเว้นนี่เนาะอันแหละเอาผู้ใดนี่แนะนำโตในที่นี่เบิ่งจับสองเบิ่งเป็นจังได
สบายดี
เออ
ชื่ออ่าซาโร่เด้อชื่อช่องซาโร่เกมมิ่งเนาะ
ซาโด อ่า
อ่าเฮ็ดเกี่ยวกับแคสเกมวิดีโอเกม
โอ
อ่าจะหันกลับมาเฮ็ดสายนี่นำเนาะสาย
้ อ่า
ถ่ายสไตล์บ้านๆเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเด้อฝากติดตามด้วยเด้อทุกคน
อ่า อ่าเนาะคือว่าติดตามให้เนาะชื่อช่องอาสิเอาขึ้นนี่ให้เนาะชื่อก็ได้เนาะ
อ่าขอบใจ ซาโร่เกมมิ่งเด้อ
ซาโดเกมมิ่งเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวบ่ตุ้ยจะขึ้นนี่ให้เด้อพี่น้อง
ใจหลาย
ฝากติดตามกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดผลงานคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะยังก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อตอนนี้ก็รอทาเนาะทามันฝนเปื่อยอะไรพี่น้องเออ
โคตรเย้กำลังเดือด
เออกำลังเดือดเปื่อยแล้วก็สิมาซอยปรุงโอเคโอเคเนาะแต่ว่าสิไปถ่ายให้เบิ่งว่ามีผู้ใดแหน่อยู่ในห้องอัดสตูเฮาเนาะแล้วก็สิถ้ารอท่าทีมงานมาเนาะไป
แป๊บหนึ่ง ไป
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในห้องก็จะมีอ่าเกี่ยวจากเดเคซีเนาะกับบ่าวจองบ้านนาเฮามาเนาะ
ก็บ่แจ้งก็ได้นะอ่ะเขาบ่ทันได้ลบหรอกของเดี๋ยวมีแต่สอนไว้มันเห็น
จากเดอ่าตอนนี้ก็นั่งกำลังนั่งขาเนาะครับ
เออตัด เอ็มวี
ตัดเอ็ม วี เฮาไว้เพื่อไว้เพื่อสิลง
จู้จิ๊บจู้
จิบจู้จิบจู้เนาะนี่ก็ไปถ่ายมาโรงเรียนนี่เนาะก็เลยว่ามานั่งร่มวางโซกันเพื่อเฮาสิวางแผนออกมามันเป็นจังไดแล้วก็
วางแผนกินกินตะโหนด
อืม กินตะโหนดแน่มื้อนี้ต้มตะโหนดสู่ทีมงานกินเนาะว่านนี่ก็ไปกินเฮือนบิ๊กใหญ่เนาะมื้อนี้มากินเฮือนเกี่ยวจากเดเฮาเนาะอ่า
เงินแม่เงินแม่
เพื่อนแม่ <laughs> เพื่อนเจ้าปานใดสิมี
เขาบ่มีก็ได้เขาอยู่ไสก็ได้
อยู่ไสก็ได้เนาะขอมีความสุขเนาะ
อยู่หม้องที่มีความสุข
โอเคเอาไปเบิ่งว่าจองก่อนว่าจองเฮ็ดซ่านว่าจองนี่
นั่งดิ้นโทรศัพท์อยู่เนาะทุกคนตอนนี้
อ๋อ เป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้
เพลียเพลียแห้งไปไปอัด
เพลียแรงบ่
เอ็ม วี เพลงใหม่เนาะเพลียแห้งมากลอยเลย
พักอ่าช่องบ่จองเด้มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิเปิดช่องใหม่ว่าซั่น
แม่นแม่นเนาะก็กำลังสิเปิดช่องใหม่ครับฝาก
อือ
และ เอฟ ซี ของไอ้ตุ้ยอิหยังก็
เออ
<laughs> แวะเข้ามากดติดตามช่องบ่าวจ๋องเลยเนาะ
มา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 แน่นอน
อ่าที่ว่ากำลังสิสร้างใหม่นี่แหละ
ซื้อจังได๋ซื้อจังได๋ซื้อต่อ
ปีนี้
ชื่อช่องก็สิแม่นบ่าวจ๋องบ้านนาเนาะเป็นภาษาไทย
บ่จองบ้านนาเป็นภาษาไทยเนาะ
เออฝากเอฟ ซี ไปติดตามกันเด้
แม่น
เออ
อ
ฝาก เอฟ ซี ไปติดตามกันเด้อเพราะว่าเราสิมีโปรเจกต์เฮ็ดนำกันเรื่อยๆเนาะหลังจากที่เราปล่อยเพลงนี้ไปเราก็
อ่าฝากให้เด้อทุกคนเด้อ
เพิ่นก็สิมีเพลงของเพิ่นเองออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็เป็นผู้ที่ว่าอยู่เบื้องหลังในการเขียนเพลงทุกๆเพลงที่ดังมาเนาะหลายๆเพลงเนาะคือเพลง ที่ว่าฮอตๆช่วงนั้นก็คือค่ำคืนนี้แหละเนาะแม่นเนาะ
แม่นแหละ
เออมีค่ำคืนนี้แน่มีหยังแน่
ค่ำคืนนี้ล่ะก็
อ่า
มีแต่อยู่อัน
มีแต่อยู่นี่
จันสกาวเนาะ
โอ้
จันสกาว
หลายเนาะถือว่าหลายเนาะในช่องของประเทศจำปาสักเราเนาะ ครับพี่น้องครับตอน
เหลี่ยมตากล้องไว้เนาะ
แฟตเออ แฟตมันเหลื่อมเนาะพี่น้องเนาะถือว่าถ้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าทีมงานมาครบแล้วก็เฮาสิ ซอยตะโนดมาเสิร์ฟกันเลยเนาะกินกันโซกันกินถือว่าด้นแล้วบ่ได้พบพ้อกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นกจิบจูเฮาบินกันนะเนาะ
จิบจู่
คักๆๆๆแซวได้ใจเด้
มันก็แซวอะไรใจนี่เนาะโอ้ยจะคล้องมาเนี่ยอันนี้นี่ไอ้เขียวตายเลยผู้นี้นกจิบจู่
เออคักๆๆหารอท่ากันเด้อพี่น้อง
ไอ้ก็เหลือคือแบบ
ก็มาแล้วมาซอง
สบายดีสบายดี
ซองอานะ เจอกันแล้วเนาะเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ไปดีเด้อ
นะนั่ง
อ่านั่งนั่ง
สบายดีพวกมาขอเพิ่นถามทำอีทอาจารย์
นี่
คือกันมาแล้ว
ต่างคนต่างสิเจอกันเนาะครั้งแรกเอ้า
เป็นแต่ เป็นแต่ในเฟซเนาะ
แต่ในเฟซในเฟซบุ๊กเขา
เออ
เอาเป็นเพื่อนกัน สวัสดีเด้อไอ้ตุ้ยเด้อเป็นแต่บ่ได้พอกันก็ไปตุ้ยกันโดนเลย
สบายดีสบายดี ไปจะได้มานี่คือว่า
หน้าเดือนหน้าดำเนาะ
อืมไปเฮ็ดช่างมา
ยื่นเย็ดยาตาแดดนี่แหละ
บ่หรือว่าไปเกี่ยวข้าวช่วยผู้สาว
บ่มีเนาะผู้สาวครับ
จักแหล้วคิดว่าไปเกี่ยวข้าวช่วยผู้สาวผู้สาวบ่หรือว่าจั่งใดเฮ็ดหั้วเฮ็ดไร่บ่
บ่มีบ่มี เออเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแม่น หน้าดำหน้าแดง
อืมเอาเนาะถือว่าเพิ่นก็มาแล้วเด้มีแต่ว่าสิรอท่าสิโอ้ลมกันจั่งใดแล้วก็สิท่าเฮ็ดตะโนดให้กินเด้อมื้อนี้เด้อกินตะโนดนำกันเด้อ
โอเค
อืม
บ่ทันเคยกินจักเทื่อแต่หนูมาได้ก็บ่ได้กินนำจ้ะ
โอเคสิเป็นครั้งแรก แม่นเพราะว่าเจ้าบ่ได้มา
ก็บ่ได้มา
โทรหาเจ้าเจ้าบ่มา
อืมมันออกยากเลยฝนตกฝนมันตก
เออเอา โอเคโอเคเอา
โอเค
นี่แหละบ่าวอ่าอาจารย์ที่สองแสนสี่เพิ่นเนาะมาพบพ้อกับอาจารย์จ้องแหละ โอ้มีแต่ตัวท็อปๆเลยนี่พี่น้องเอ้ยเจอกันแล้ว รอท่ารอท่าตะโนดนะเฮ็ดตะโนดให้กิน นอกจากเขียวเนาะ
จ้า
จ้าจักเด
ตัดอะไรเนี่ย
เก่งสองคนนี่แหล
เด้ จู่ๆ
โอ้ต้นทาย
ะ
จีๆเด้
บางแม่นี่เนาะ
ทายแรกเลย
ให้ผิดเติบไว้เนาะช่วงนึงเนาะ
แม่น แม่นอ่ะพี่น้องเอ้ยพัดมันหุงเออ
เติบเลยเนาะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ตะโนดเฮาก็ คือว่ามันก็ได้ เวลาที่ว่าเฮาสิซอยเอาออกมาซอยก่อนเนาะเพื่อให้เอาลงหม้อใหม่มันเปื่อยพี่น้อง เพราะว่าอันนี้หลายคนถามมาว่าอันนั้นเนาะ เพิ่นข้องใจนะว่ามันเป็นโตอิหยังมันแนวใดเนาะโตตะโนดนะเพิ่นว่าเนาะแต่มันก็มันก็ บ่เป็นโตดอกพี่น้องเป็นซี้นควายซี้นงัวเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าเอามาเฮ็ดมาหมักหั้นนะหมักผสมกับเครื่องปรุงหั้นนะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็หมักแล้วก็มามัดมัดแล้วก็จะ เอาไปตากแดดประมาณอ่า สองสาม มื้อเนาะ แล้วมันสิเป็น มันสิเป็นซี้นหมักซี้นเน่าหั้นแหละพี่น้องมันก็สิหอม และส่วนสิ่งสำคัญที่เพิ่นเอามาเฮ็ดก็คือ เป็นอันน่ะเสือประเภทเสือร้องไห้เนาะแล้วก็ สันซี้นมันแล้วก็เอ็นมันเนาะแล้วก็มีเครื่องในคือพวก ผู้คะน้าเป็นประเภทยอพวกหยังเนาะพี่น้องนี่ตามนี้แหละ แต่ว่าเป็นเครื่องในนะพี่น้องเอามาเฮ็ด คันว่าผู้ใดบ่เข้าใจก็เป็นแบบซี้นเน่าหั้นแหละพี่น้องคันว่าเว้าง่ายๆเนาะ นี่เรากำลังถ้ามันเย็นก่อนเราสิซอยซอยแล้วก็เอาลงหม้อคืนให้มันเปื่อย เปื่อยแล้วก็มากินกับแจ่วส้มเนาะพี่น้องเนาะคือว่าคันมื้อนี้บ่มีผักมื้อวานนี้มีผักเลยบ่ได้พันให้เบิ่งมื้อนี้บ่มีผักสิบ่ได้พันอีกแล้วคือเก่า อืมนี่ได้เบาอ่าเนาะให้อาจารย์ซิดสองแสนสี่มันได้ถือกล่องให้ มาครัวมาครบลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวดอกบ่าวดิมยังอยู่ในอาจารย์เทอาจารย์ยังอาจารย์เต เค ที เฮาแล้วก็มีโย เดวีเคเนาะก็มาแล้วเนาะอาจารย์เกียวจักเด้กับบ่าวจ้องบ่าวนาอย่างนั้นแหละแต่ว่าพวกนี้เฮาสิเฮ็ดกินแล้วก็อัด อัดเพลงมานำแน่เนาะตัดเพลงแน่
ตัวนี้มันอันนั้นบ่
หึ
มันต้มต้มให้สุกอีกบ่
แม่นเฮาต้องต้มให้มันเปื่อยเพราะว่ามันมันยังหยาบอยู่เด้ ตัวนี้เฮาต้มให้มันน้ำนัวมันออกแล้วก็ให้มันซอยง่ายว่าซั่นซะ ให้มันซอยง่าย
คิดว่าก่อนเขาสิเอาไปตากมันสุกก่อนเนี่ยบ่แม่นบ่
บ่บ่บ่มันจะเป็นเป็นซีนดิบเออมันจะเป็นอ่าส่วนสำคัญของควายหั้นนะเป็นประเภทลิ้นบ่เครื่องในหั้นนะแล้วก็มียอมีคูน่าหยังหั้นแหละ
โอ้มันยังดิบอยู่เนาะ
แล้วก็มีเอ็นมีอ่าอันนั้นน่ะ อิหยังเขาเอิ้นว่าพวกลิ้นมันแหละเอามาผสมกัน
ราคาเท่าไหร่มัดหนึ่ง
มาเอือบ มัดหนึ่งจะอยู่ในราคาอยู่แสนบาทแสนกีบเนาะ แสนกีบก็ตกอยู่เป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ <laughs> อ่า สองสามร้อยนี่แหละพี่น้อง ประมาณนั้นแหละเนาะคันเราเป็นเงินไทยเนาะเงินบาทเฮา แต่ว่ามื้อนี้ก็มื้อวานนี้ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนาะคลิปที่ว่าเฮากินกับทีมงาน บิ๊กใหญ่กับอาก้อยหยังเนาะแต่ว่านั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะที่ว่ามื้อนี้มาก็ ทีมงานนี้ยังบ่ทันได้กินเด้ก็มา
ทีมงานโปรดักต์
กินด้วยกันอีกเนาะ ทีมงานเฮามันหลายเด้พี่น้องเอ้ยเด้โอ้ย
กินแห้งเนาะ
เออ อันนี้ได้ตะเกียวเอ้ยตะโนดมาฮอดใจได้นี่
เราบ่ทันเคยกินได้อีกอย่าง
เด้ซิมไหม
บ่เอาให้อันนี้ก่อน
ครั้งแรกอะ เอานี่ก็ได้นี่ก็ได้นะนี่แต่หันเฮายังกินได้ แต่มันยังแต่มันสิหยาบแน่นอยนึงแต่ว่าเรื่องมันสุกนี่สุกแล้ว
บ่สิบ่ได้กินบ่ว่าไอ้ตุ้ยเอา
นี่สิต้มอีกเทื่อนึงวะเนี่ย
แม่น
มามาได้หันกับบ่ได้มาหาเราเทื่อ
อืม
ซีมะ
เพราะว่าเฮาสิเอาลงเอาลงให้มันเปื่อยมันจังแซ่บนะ
ของขึ้นชื่ออัตตปือ
เอออาหารลือสือตะโนดเด้พี่น้อง
กับนางอัตตปือ
กับหนังอัตตปือแล้วก็จะมีอีก ที่ว่าเขาบ่ฮู้นะมกไปหุง
เออเออเออ
มกไปหุงเขาก็เจ้าก็บ่ฮู้คือกันเออ
เออเคยเคยอันนั้นอยู่
เคยกินบ่
เคยเขาเคยเฮ็ดให้กินอยู่
โอ้คือว่าอาหารหลักๆของอัตตปือแหละหั่นมกไปหุงพวก
โอ้สิแม่นได้จากกันเนาะ
ตะโนด เออ
ไปวนได้
มกไปหุงก็มี อันนั้นซะนะพักก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันเบิ่งตอนแล้วเนาะต้องกินพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ซอยลงหม้อก่อนอ่า อืม อ่าตอนนี้เราก็ซอยเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาลง เอาลงใส่หม้อคืนให้มันเปื่อยน้อยหนึ่งเราสิ ตักเสิร์ฟไอ้น้องทีมงานเลยเนาะถือว่าเมื่อวานเราก็เฮ็ดให้ทีมงานอาก้อยแบกคือกินเรือบ้านน้อยกับเราสุกยังกินเนาะ แต่มามื้อนี้เราสิเฮ็ดให้ทีมงานอันอาจารย์จิตเฮาแหน่อาจารย์จองแหน่ แล้วก็ทีมงานจากโปรดิวเซอร์จากเรเคซีเฮาเนาะ
โปรดิวเซอร์
เอามาให้กิน
ซื้อมาฝากไว้ก็เฮ็ดให้กินของเราโอ้สุดยอด
แม่น โอ้ยเพราะว่ามัน เป็นเมนูทางเฮาเด้เขาเจ้าบ่ฮู้เฮ็ดเด้
เขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
แม่นเฮ็ดบ่เป็นเฮาต้องได้เฮาต้องได้เฮ็ดเด้ นี่เนาะเอาลงหม้อหม้อก็พดลงลวง คักแล้วแหล้ว นี่
อ่า
มันก็มีแต่รอถาหน่อยนึงเนาะ
บัดจำพวกที่แบบเครื่องหอมเครื่องหยังเนี่ยใส่หยังบ่
มัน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 แบบเขาเอือบเขาปรุงมาในในโต๊ะแล้วมีแต่ว่าคันเราอยากใส่เพิ่มก็คือใส่ผักบัวหัวหอมหน่อยนึงคันว่าเรามักหรือว่าพวกมักส้มก็ใส่มะขามส้ม
คันสิเว้าแล้วบ่หาใส่หยังเนาะ
แม่น
มีแต่
คันผู้ผู้บ่มัก ปรุงแต่งหลายก็มีแต่มันได้มันได้ในโต๊ะเลยเด้มันแซ่บมาเลยเขาเฮ็ดเอือบมาโดยเฉพาะเลยเออเป็นสูตรมาติดโต๊ะเลย
แม่นข้อยกิน ข้อย ชิมเบิ่งหนึ่งก็ยังได้เลยนะ
แม่นแม่น
บ่หาใส่หยัง
คือว่าเขาเฮ็ดมาแบบครบเครื่องเลยนะ ฉะนั้นเนาะรอทาเนาะมันสุกสิตักให้อ้น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ